สวัสดีครับ วันนี้อยู่กันที่ Prodrive นะครับ วันนี้ผมขอมาแนะนำผลิตภัณฑ์ใหม่จากยี่ห้อ blackboost นะครับ ตัวนี้ก็จะเป็นยี่ห้อใหม่ครับ เจ้าของเป็นคนเยอรมัน แล้วก็ตัวแบรนด์เนี่ยก็อยู่ที่ Dubai นะครับ ต้องเล่าให้ฟังก่อนว่า blackboost จริงๆ ก็เป็น tuner จูนกล่อง อี ซี ยู นะครับ แล้วก็พัฒนาผลิตภัณฑ์ต่างๆ เพื่อมาใช้กับตัวการจูนกล่องนั่นเอง ก็จะมีเป็นกรองอากาศนะครับ Cold airintake แบบนี้ แล้วก็จะมีพวก downpipe ต่างๆนะ พูดง่ายๆว่าทำผลิตภัณฑ์มารองรับเพื่อให้เพิ่มกำลังแรงม้านั่นเองนะครับ วันนี้ที่เอามาโชว์นี่ก็คือเป็นตัวที่จะมาจัดโปรโมชั่นแนะนำสินค้าตัวใหม่นะครับ ที่โชว์อยู่ตรงนี้เป็นของตระกูลเครื่องยนต์ ห้าสิบสาม AMG นะครับของ Mercedes-Benz นั่นเอง ตัวนี้เนี่ยก็สามารถใส่ได้หมดเลยทั้ง CLE ห้าสิบสาม E ห้าสิบสาม CLS ห้าสิบสาม GLE ห้าสิบสาม นะครับ แล้วก็ใส่ได้พวก จี ที สี่สิบสาม จี ที ห้าสิบสาม ด้วย รวมไปถึงพวก Mercedes S-Class ตัวใหม่ที่เป็นรหัส ดับเบิลยู สองสองสาม นะครับ คราวนี้มาดูรายละเอียดนิดนึงครับกรองอากาศตัวนี้มีความพิเศษยังไงนะครับ ก็ต้องเล่าให้ฟังนิดนึงครับ เนื่องจาก blackboost เนี่ยพื้นฐานอย่างที่บอกแล้วคือเป็นการเป็นคนที่เป็น tuner นะครับ จูนกล่อง อี ซี ยู เพราะฉะนั้นน่ะเขาจะเน้นเรื่องประสิทธิภาพการเพิ่มแรงม้าเป็นหลัก เพราะฉะนั้นน่ะกรองอากาศเนี่ยคอนเซปต์ของเขาก็คือว่าเขาไม่ได้เน้นวัสดุเป็นคาร์บอนนะครับ แต่เน้นเรื่องการความร้อนระบายอากาศได้ดี เพราะฉะนั้นวัสดุที่เขาเลือกเนี่ยเขาไม่ได้เลือกเป็นคาร์บอนนะครับ ก็จะเน้นเรื่องการเพิ่มแรงม้าจริงๆ อย่างใน เอ็ม สอง จี แปดสิบเจ็ด เนี่ยซึ่งเป็นเครื่องบล็อกเดียวกับพวก เอ็ม สาม เอ็ม สี่ เนี่ยเขามีการ dyno มาแล้วเนี่ยขึ้นถึง สิบเจ็ด แรงม้าเลยนะครับ อันนี้คือเปลี่ยนแค่กรองอากาศเท่านั้นนะไม่รวมจูนไม่รวม downpipe ได้ สิบเจ็ด แรงม้าซึ่งถือว่าเยอะมากๆนะครับ ก็เลยอยากจะเอาผลิตภัณฑ์ตัวนี้มาแนะนำให้ท่านผู้ชมดูครับว่า ซึ่งคันนี้เราลองใน GLE ห้าสิบสาม ไปแล้วนะครับ ก่อนที่เราจะนำเข้ามาเรามีการทดสอบรถจริง ๆ มาแล้ว ซึ่งบอกได้เลยว่าเป็นรถเพื่อนนะครับ เดี๋ยวไปชมท้ายคลิปกันดูว่าเสียงเป็นยังไงบ้างนะครับ หลังจากที่ใส่ไปใน GLE ห้าสิบสาม ก็เพื่อนผมคอมเมนต์เลยครับว่าขับดีมากๆนะครับ ขับลื่นขึ้นเลย แล้วก็อันนี้พามาชมไส้กรองด้วยครับ ไส้กรองตัวนี้คือความพิเศษของมันก็คือว่าการ maintenance เนี่ย service เนี่ยจะง่ายนะครับ เพราะว่าตัวนี้เป็นกรองที่ไม่ต้องเคลือบน้ำมัน เพราะฉะนั้นคุณใช้ไปสักสมมุติทุกๆหมื่นกิโลคุณเอาออกมาล้างเนี่ยแค่ล้างเป่าแห้งเนี่ยใช้ต่อได้เลยนะครับ ไม่ต้องเอามาเคลือบน้ำยาให้วุ่นวายนะครับ อันนี้คือข้อจุดเด่นของเขาก็คือเรื่องประสิทธิภาพเรื่องวัสดุต่างๆนะครับ blackboost นะครับรุ่นรถที่เขาถนัดเนี่ยก็จะเป็นหลักๆ จะเป็นพวก Mercedes แล้วก็ บี เอ็ม นะครับ ก็สังเกตการออกแบบ plate อย่างเงี้ยจะคล้ายๆ AMG นั่นเองนะครับกรองอากาศทุกตัวก็จะมีแผ่น plate เป็นเป็นเหล็กนะครับ เป็นลักษณะนี้ซึ่งจะมีลงระบุว่าเครื่องยนต์อะไรนะครับ แล้วก็สำหรับคนที่อยากจะ custom เนี่ยตรงที่เขียนว่า handcraft with passion เนี่ยเราสามารถเปลี่ยนคำได้ด้วยนะครับเช่น handcraft for Prodrive ซึ่งคันแรกที่เราทำเนี่ยเป็นเขียนเป็น custom อย่างแบบนั้นนะครับ เป็น handcraft for Prodrive ก็สำหรับคนที่อยากจะซื้อเป็นของขวัญให้แฟนให้เพื่อนนะครับ สามารถ custom คำตรงนี้นะครับ ให้เป็น handcraft for คุณสมชายหรือคุณอะไรแล้วแต่เลยนะครับ นี่สามารถทำได้นะครับผม แล้วเดี๋ยวผมพาไปชมครับ คัน GLE ห้าสิบสาม ที่เราติดตั้งไปจริงแล้ว เสียงกรองอากาศ feeling ต่างๆเป็นยังไงบ้าง เดี๋ยวไปชมกันดูครับ